หลังหน่อยหลังให้พีเคหน่อยพี่อยู่ปะ ได้เคผมหน่อย
ทางมวยแต้ลี เหาะเชิงมวยแต่ละตัว
เป็นระบบ
เจ็ดประจำวัน
แรกด้วย15 วิ15 วิเพื่อน15 วิเคได้เคหมดยัง
10 วิ10 วิ
เปิดบัตรทีพี่ได้แจกเร็วเพื่อน
5 วิ 4 3ครับ 2 1
มีคอเดินไปลงเดินไปลงเดินซ้ายซ้ายซ้ายโน่นซ้ายซ้ายยืนตัดเนี่ยโน่น เดิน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 ไปเดินไล่เข้าไปโน่นโน่นตามมาเดินไปเลยมาเดินไล่ไปไล่เข้าไปไล่เข้าไปไล่เข้าไปเพื่อนไล่เข้าเดี๋ยวไล่เข้าเดี๋ยวเดินขวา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 
ไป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 
ไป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 ขอไปที่ขอไปที่เดินเดินมาเดินไปคิวเลยมาเดินก่อนเราแรงด้วยแรงอยู่สายบนน้ำเพื่อนรับสามนะ3 2 1วิ่งเข้าตรงเลยวิ่งเข้าตรงเลยวิ่งเข้าตรงฆ่าเยอะฆ่าเยอะเพื่อนฆ่าเยอะไหนขึ้นหินไหนขึ้นหินมาเดินเดินไปดิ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 
ไป
ออกมาออกมาออกมาไล่ฆ่าเลยฆ่าตีเลยตีเลยตีเลย เดี๋ยวมาพี่ต้องตายเดี๋ยวมาพี่เล่นตายเดี๋ยวตายยังไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเวลาไปเวลาไปมองดีแล้วมองดีแล้วเดี๋ยวตัวลงมาต่อยกูดิลงมาลงมา ไอ้มองกูอยู่ไหนวะมองเลยกูดิมึงปล่อยให้ไหนตีไปดิเพื่อนมึงเห็นป่ะมาเติมมาแล้วเนี่ย เติมไหนหน่อยเติมไหนหน่อยเติมไหนหน่อยไอ้ยี่ตีคนขาเลยเอาสอนสอนดิมันมาแล้วเนี่ยไอ้ยี่คนไวเลยอะไรวะไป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 แกไปแกไปหล่นแกนี่กูกันไหน
เก็บได้อีกใช่ปะ โอเคโอเค
ฝนอยู่ไหนครับทำไมลงมันไม่มีตีวะทำไมกูจะมากี่วะลองสับทีนึงเลย
มีปะมีมาปะไม่ เรียก
เอาไอ้ฝนตายเหรอฝนตายเหรอ
เมื่อกี้พี่เก็บโดดมาใช่ปะ
ไอ้นี่ตายด้วย ไอ้ต้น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 มาเหยียบขี่ขี่รวยหน่อยเหยียบขี่ขี่รวยหน่อยเพื่อนไปไปเยอะเยอะมองเยอะเยอะบอลหลุดอะบอลบอลเข้ามาเยอะเยอะบอลแรงมาหน้านิดนึงผมจะเดินไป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 ข้ามมาเพื่อนข้ามมาสองหนึ่งไปไปไปกูแกเดินเดินเดินมาฟิวอะไรเดินเดินเดินตัวเล็กตัวยืนตัวยืนไอ้เยอะกูนี่เยอะกูมองมองมองกูตัวเดียวไอ้คนกูอะบีบมาบีบมาต่อยมาต่อยมาแล้ว บีบมาเพื่อนบีบมาต่อยมากูกันหน้ามองหน้าต่อยต่อยเดินขึ้นเดินมาเดินมาหน่อยนึงเดินมาหน่อยนึงยืนยืนเล่นมองมองลงต่อยมองลงต่อยมองลงต่อยมองลงมีสองตัวไอ้สัสมองลงต่อยมองลงไอ้ไม่ค่อยมาเดี๋ยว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 ต่อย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  บีบมาบีบมาบีบมาต่อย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 มาบีบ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 มาเลยชิบหายเลยไอ้เหี้ย ที่เดิมยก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 ที่เดิมมากูกันที่เดิมหมด เล่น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 
มีมองนะมอง
เล่นได้เล่นได้เรามาก่อนมองเต็มต่อยเลยมองเต็มต่อยเลยมึงขวามึงขวามาต่อยต่อยเลยต่อยเลยต่อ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 ยมายืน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 นี่เพื่อนยืนยืนต่อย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 เดินมาเดินมาแค่นี้แค่นี้ยืนยืนแค่นี้กูไหลแกไอ้สัสมันต้องเออลงไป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 เรื่อยไปเรื่อยแกข้อแกข้อซ้ายแกข้อซ้ายมึงยิงข้อขวาไปมึงยิงแกไป ยกแล้วยกแล้วไปเลยเกี่ยวแกกันเลยไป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  กลับมาหน่อยมาตายเพื่อนกลับมา กูครับ ที่โหลดไม่โหลดไม่ตัวไม่ตัว
หายแล้วเรียกถูกหายแล้ว เดี๋ยวลงแล้ว เฮ้ยตัวนี้ไม่มีตามมา
เฟิร์สเอาสำคัญเฟิร์สเอาสำคัญ อยากแค่เหี่ยวเนี่ยงอมเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าหลังเวฟอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเล่นเล่นกับให้
เข้าแล้วเอาแล้วแล้วแล้วไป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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวมันตาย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 
เล่นมาเล่นมา
ไป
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 ยืนยืนยืนซ้ายมาซ้ายมาเดินมาเดินมาเดินมาก่อนซ้ายยืนก่อนมองมองมองไปเดินไปซ้ายเดินไปเดินไปซ้ายหมดตัวขึ้นไปตัวขึ้นไปเดินไปเดินไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวเสกคนต่อยสวยทำอะไรสานะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นสามสองหนึ่งเดินขวาเดินขวาเดินขวาต่อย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 ตัวผมเดินลงเดินลงเดินมาเดินมาเดินมาเออทำอะไรทำอะไรทำอะไรต่อยสามสองหนึ่งเดินต่อยเกี่ยวก่อนเกี่ยวเดินต่อยเลยเออเดินต่อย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 ขวามาขวามาขวามาผมขวาอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ ไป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 ตัวซ้ายไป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 ตรงนั้นออกพี่ออกพี่ออกผม
ได้ปะ แต่อยู่
ไปเลยเลย
โอเคโอเค
มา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 ผมได้เสร็จไป
ระวังไปนะ
ใช่ครับใช่ครับไม่ใส่ไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะ เอาเลยนะนะ
ได้
ยืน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 ไปมอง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 
เข้าเข้า
ไม่ขอเดินเข้าวงไปเซฟตัวมีที่ตัวเดียว ไปเดินได้เลยเอาไปดูยืนยืนมาแล้วยืนมาแล้วเว้ยไปดูไม่ได้เปล่า เล่นเล่นเล่นต่อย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 แล้วกลับมากินมากินมาอย่ากินกินรัวเพื่อนแล้วกัดนะพี่ไปพี่ไปพี่ไปรอพี่ไปรอบอกต่อยคู่แกนบอกต่อยคู่ต่อยคู่ต่อยคู่ต่อยแกไปแกไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนยืนแกไปทำบอลขึ้นต่อยต่อทำบอลขึ้นต่อยต่อเพื่อนทำบอลขึ้นต่อยต่อเดี๋ยวเดี๋ยวทำบอลขึ้นต่อยต่อเร็วหมดแล้วทำบอลนี่ทำบอลขึ้นต่ออีกเพื่อนขึ้นต่ออีกเห็นกูนะเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนข้างมาต่อที่หนึ่งเดินขึ้นบนกลางซ้ายซ้ายซ้ายเดินขึ้นมาซ้ายซ้ายทำบอลทำบอลต่อยหน้าทำบอลต่อยหน้าคู่แกนคู่แกนนับสองเดินขึ้นมาไปไปไปเดินเดิน เร็วเร็วตามคนเดียวที่เหลือตามตามตามที่เหลือไปลงมาหิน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 มาต่อยเดียวตัดนี่ตัดหน่อยคนตัดยังไงวะ
ดึงไปไกลเลยเมื่อกี้เนี่ย
โดดแถบก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดินเดี๋ยวเพิ่งเดินโดดแถบก่อนโดดแถบก่อนนับ3 2 1เดินไปซ้ายบนเดินไปซ้ายบนเดินไปซ้ายเดินนี่เดินเดินออกเดิน เดินมาซ้ายเดินมาเลยยืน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 ทำบอลไว้ทำบอลเคลียร์เคลียร์ตัวแหลมเคลียร์ตัวแหลมเว้ยลงข้างล่างทีหน้าหวาทีเว้ยลงล่างหน้าหวาหน่อยนับ3นะ3 2 1ปัดซ้ายมาลงกลางปัดซ้ายมาลงกลางปัดซ้ายมาลงกลางปัดมาปัดมาข้างหลังเดินดิไม่เดินตายเพื่อนขอว่าอะไรเดินมา ไปใส่เลยทำบอลต่อยเลยทำบอลต่อยตรงนี้ทำบอลต่อยเลยทำบอลต่อยใส่ทำบอลต่อยใส่ไหนค้ำเลยไหนค้ำไหนค้ำบีบมาบีบซ้ายบีบซ้ายอีกบีบซ้ายบีบซ้ายข้างหลังบีบซ้ายกูเดินเด่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ยข้างหลังบีบขึ้นไม่ดีบีบขึ้นไม่ดีบีบขึ้นไม่ดีสกินรัวสกินรัวบีบขึ้นไปบีบขึ้นไปบีบเข้าไปเลยบีบเข้าไปเลยคูแกนแกนข้อถูกแล้วบีบเข้าไปเลยสวยสวยเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ปัดมาซ้ายหินปัดมาซ้ายหินมาซ้ายหินมายืนซ้ายหินได้หมดคูแกนมาแกนตรงนี้ตรงฝัดกูนี่มึงไปแกนข้างล่างทำไม
พี่ดงพี่ดงต่อยหน่อย
แกนกูแกนในดงไปไปไป
ยกแกเลยไปขึ้นหินขึ้นหินเลยขึ้นหินมาขึ้นหินมาขึ้นหินมามองทำบอลต่อยขวามองทำบอลต่อยขวาขึ้นหินมามองทำบอลต่อยล่างมองทำบอลต่อยล่างกูแลนหินให้ไหนตีไปไหนมีหน้าที่ตีตีไป
จับจุดเติมเยอะหิน
ที่จริงหายไปไหนแล้ววะ
ตีไปไหนตีไปเรื่อยเสริมไหนไปทำบอลลงต่อยทำบอลลงต่อยเว้ยไปเว้ยไปมันไม่มีแรงมันไม่มีแรงเพื่อนตีไป
ไหนตีไปพี่มันนำพี่มันนำพี่มันนำอยู่ชั้นเติม
ไหนตีไปเรื่อยไหนตีไปเรื่อยเร็วเร็วเร็วกูดำกูตีดำอยู่เฮ้ยที่เหลือเติมมาเร็วเพื่อนที่เหลือเติมมาเร็ว
กูดำมันเยอะกูดำมันเยอะเคลียร์เลย
ที่เหลือเติมมาเร็วไหนตีไปกูแรงนี่อยู่ที่เหลือเติมมาที่เหลือเติมมาเพื่อนที่เหลือเติมมาเติมเร็ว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  ใครอยู่ชั้นสองขึ้นมาเพื่อนปล่อยปล่อยมองดักสองตัวพอ ประกบพิษมาประกบพิษมาประกบพิษ พิษผม safety ให้ยืนเลยประกบประกบประกบมองประกบมองประกบมองประกบ แจกไปแจกไปแจกไปเรื่อยชั้นสองมาเพื่อนมีแจกอยู่เดี๋ยวจะเข้าอีกนิโน่มีคอยัง
3 2 1ไป เดิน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 ไปซ้าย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 กูแรงแล้ว เดินที่ขวาเลยให้ไวเลยให้ไว
อย่าไปชิดมุมอย่าไปชิดมุมอย่าไปชิดมุม
ไปไปไป
กูแกนโวโวโดดไว้กูแกนโวโดดไว้
ไอ้คนแรงหน่อยที่ตัวหลัง ไปเดินไปเดินไปเดินไป ขอมันขอแล้ว
เล่นก่อนไหมเล่น
เดินบีบมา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 ไหนคำนะเว้ยกันหน้า3 2 1ขึ้นต่อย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 ทีนึงขึ้นต่อยทีนึงพอแล้วกลับยืนมายืนยืนยืนล่างมันด้วยเดี๋ยวปัดออกขวานะ3 2 1ปัดออกขวามาปัดออกขวาไหมไอ้เหี้ยบุกเกมหมดบุกเกมหมดบุกเกมหมดเพื่อนบุกเกมหมด บุกเกมหมดบุกเกมหมดบุกเกมหมด
ดอนหมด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 
ตรงไหนตรงไหนบอกเพื่อนโน่ ขอเบสทีนึงขอเบสก่อนขอเบสทีนึงขอเบสทีนึง3 2 1เข้ามาเข้ามาเข้ามา เดินมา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 เดินไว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 ถ่ายไวเดินไวเพื่อนเดินไวขอโว้หน่อยเดินไวมาเดินมาไปยืนซ้ายไปยืนซ้ายไปยืนซ้ายหมดไปยืนซ้ายหมดทำบอลไว้รับสามนะ3 2 1ไหนเข้าเข้าลงมัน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 เดินใส่ลงมาเดินใส่ลงมาเดินใส่ลงมาเดินมา ลงมาไปขวาแล้วเดินใส่ลงมานี่ไปขวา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 โดดทับเลยมองโดดทับเลยคุณแกลงแกนคุณแกลงแกนขวาไหนตีหินไปบอลแลนหินโซนมันอยู่ล่างแล้วลงมาล่างลงมาล่าง
หันทางจับได้จับได้จับได้
ไอ้บาท
ไม่มีคอ เอารีคอก่อนมาหรือมันรีคอก่อนแล้ววะ
เดินเดินเดิน3 2 1เดินเลยเดินเดินปิด skill เดินมา เดินขึ้นมามันกันยังไง
กันมาแล้ว
เดี๋ยวเข้าหวาเดี๋ยวเข้าหวาไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นเล่นดันดันดันเข้าดันเข้าดันเข้ามันไม่มีคอมองโดดไปเลยมองโดดไปเลยมองโดดไปเลยเพื่อนมองโดดไปเลยมองโดดไปเลยมองโดดไปก่อนเลยมองโดดไปก่อนเลยโดดเข้าหินไปเลยมองโดดเข้าหินไปเลยเพื่อนที่เหลือเดินที่เหลือเดินเร็วๆที่เหลือเดินเร็วๆเดินเดินสวนเลยสวนมันไม่มีคอเหมือนกันเดินสวนมามองโดดเข้าหินมาเร็วเร็วเข้าหินมาตีได้ตีเลยสัตว์เอ้ยกูโดนต่อยที่หินนี่ เดินไปเดินไปเดินไป
ไม่มี
ชั้นสี่ชั้นสี่มีอยู่ตีได้ตี ชั้นสองเติมขึ้นมาไวๆชั้นสามเติมขึ้นมาไวๆเพื่อน
มันแดงมันแดงแดงหนักมาก
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
เกมเกมเกมจับพีไว้เกมเกมจับพีไว้ตัวเดียวเลย
ได้เตะได้เตะ
ผมมาผมมาได้ผมมาผมมาก่อนผมมาก่อนผมมาก่อน
ตอนหินแล้ว
อยู่ชั้นสองแล้ว
ไอ้มองมองมองมีสนามหินตีเลยมองมีสนามหินตีเลยเพื่อน
เออทำตายสวยมาก
ขอเบสหน่อยขอเบสทีนึงขอเบสทีนึงมันยังไม่มีคอมันยังไม่มีคอเติมมาเติมมาไหลมาไหลมามันยังไม่มีคอ ยังไม่มีคอเพื่อนเติมมาไหลมาไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้าเลยไหลเข้าไหลเข้า
ยีมันเข้าสามมาแล้วนะ
สัตว์เอ้ยโดน
จากพี่
ตายไล่ต่อยกูหมุนไม่ได้กูแหละ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างชั้นสี่หมดใช่ไหมไม่เป็นไรเติมจุดเติมธงเพื่อนจุดเติมธง
เฮ้ยผมไม่เจอพีทว่ะ
ยีเข้าสามแล้วยีเข้าหินไปแล้ว
ไปหลอนเลยไปหลอน
ก่อนสามต่อยสวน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 ขอพีทีนึงต่อยสวนเพื่อนต่อยสวนสามขยับเดิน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 มาขยับเดิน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 มาทับเลยทับไปทับไป
ยืนซ้าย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 โน่โน่ลี
ตรงเนี้ยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู save ไปให้กู save แล้วรีบไปไปเดินเดินเดินถ่ายทับทับกูแลนเองไปเดินเดินทับเดินขึ้นมาข้างหลังเดินเดินขึ้นดิ
ไปแลนด์ได้เสก
ไอ้เหี้ยมึงปั๊มด้วยดิมึงเดินแล้วมึงตกแลนตายได้ไงวะ ไหนดิเล่นบอลไปไหนดิที่เหลือพี่ขวาไปไหนดิเล่นบอลไหนดิ
กูลานหินเองกูลานหินเองเพื่อน
ที่เหลือเล่นขวาดิที่เหลือมาเล่นขวาดิเพื่อน ที่เหลือมาเล่นขวาดิมึงปล่อยไหนตีไปดิเออมันอยู่ขวานะเพื่อน
กูวงมันตาย
แลนไปเลยแลนไปเลยย้ำแลนไปบอลกูดิ้นมองให้กูดิ้นมองให้มึงแลนไปเลยกูดิ้นมองอยู่ตีไปที่เหลือตีไปเรื่อยๆตีไปเลยตีไปเลยสมองหน่อยสมองหน่อยมานี่ไม่ได้กูดิ้นอยู่
ตายพีทมันตายพีทมันตายพี่เกมพีทมันตาย
แลนอยู่กูแลนอยู่
ตีไปตีไปเรื่อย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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรดิ้นอยู่ดิ้นหมดดิ้นหมดดิ้นหมดตีไปตีไป
ตาย แตกแตกแตกตี
ยังไงก็แตกตีไปเติมมาเติมมาเร็วๆเพื่อนเติมมาเร็ว
ที่มันกำลังเข้าหินนะอยู่ชั้นสาม
ข้าเสกซ้ายข้าเสกซ้ายมันตัดเล่นไหมน่ะ
มาเร็ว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 
ๆผีอยู่เลยแกนไปตรงนั้นแกนไปเอ็มลงไปแกนดิใกล้ๆลงไปแกนล่างเพื่อนกูตายแล้วตีไปเรื่อย
แตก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 
ห้ามดูให้ห้ามดูไม่เป็นไร
ไหวเราไหวนะ
ค่อยๆก็ได้ไว้เล่นเล่นช้าๆ
มันเตรียมเข้ามันเตรียมเข้าแล้วมันเรามองมาโดนแล้ว
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะเว้นไปเว้นไปเว้นไปตัดหน่อยบอลตัดบอลตัดเหมือนเดิมบอลตัดเหมือนเดิมตัดไปเลยแทกตัดไป
พี่เนี่ย
เอาเบสเบสข้างหลังคนนึงโอเคตัดไปตัดไปเฮ้ยมันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่ง
ได้บาทหนึ่งได้บาทหนึ่ง
บาดไปตายบาดไปตายเฮ้ยทำไมครูกูอยู่งั้นวะขอวหน่อยขอวหน่อยครูแกนวกูทีต่อยดิครูแกนหน้าเนี่ยมันยืนแกนมึงเด่นๆเลยไม่ต่อยวะ โอ้โหขยับซ้าย ขยับซ้ายมาตรงนั้นยกแรงออก ขยับซ้ายมามายืน ผมแรงแล้วทำบอลทำบอลแล้วต่อยขวาเดินเดินขวาต่อยเลยเดินขวาต่อยเลยนี่ได้แล้วเดินขวาต่อยเพื่อนเดินขวาต่อยไม่งั้นไหนตายถ้าไม่ขึ้นไหนตายไหนตายหาหมด หมดแล้วเฮียไม่เป็นไรเตรียมเดินขึ้นเตรียมขยับดอนไว้หน่อยดอนไว้หน่อยสกิมแล้วเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาสาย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 กลางสายกลางทำบอลลงเวททำบอลไว้มองในดงมองในดงนิดแล้วสองตัวเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาเดินไวเดินไวเพื่อนปัดขวาเลยปัดขวาปัดขวาปัดขวาเลยปัดขวาปัดขวามาปัดขวามาปัดขวามาเดินเร็วเดินเร็วเดินลงล่าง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 มาก่อนเลยยืน
หมดเลย
เสกหน้าตายเสกหน้าตาย
เออปิดคือทำบอลทำบอลแล้วยืนยืนทำบอลแล้ว
ดึงมาดึงมาดึง
ไอ้มันดึงอีกแล้วไม่เป็นไรยืนยืนไว้ยืนยืนล่างไว้ทำบอลขึ้นต่อยบนหินไหนเข้าไปโบดงเลยเพื่อนไหนเข้าไปโบดงมาเออปัดขวาออกปัดขวาออกเราปัดขวามาโซนปัดขวามาเราปัดขวามาเล่นทำบอลทำบอลต่อยทำบอลต่อย เฮ้ยตายได้ไงอ่ะ
หมดหมด
เอาแรงคนนึงแรงคนนึงยกมาบนหินดิยกบนหินดิยกขึ้นมาดิยกขึ้นมาดิยกขึ้นมาดิบนหินนะบนข้างบนเลยเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยเนี่ยเออยืนตั้งไว้ยกมาซ้าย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 หินเสียงตายมาหมดแล้วยกมาซ้ายหินหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วออกเลยเพื่อนออกเลยหมดแล้ว
เคลียร์หมดแล้วยกมาซ้ายหินหลอด
มองอยู่กับผมอยู่ป่ะตอนนี้มองอยู่กับผมอยู่เข้าแล้วเข้าแล้วเล่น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 ก่อนเล่นก่อน แล้วผมตัดให้ผมตัดให้ผมตัดให้ตรงเนี้ย นับสามนะเตรียมนะ3 2 1ปัดขวามาปัดขวามาเดินขวามายืนยืนยืนทำบอลทำบอลไว้ขึ้นต่อยขึ้นต่อยขึ้นต่อยปัดซ้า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 ยเข้าในปัดซ้ายเข้าในมาปัดซ้ายเข้าในมายืนยืนตรงนี้ทำบอลทำบอลรอทำบอลเร็ว3 2 1เดินขึ้นต่อยคูแกนกับมองข้างหน้าเนี่ยเพื่อนต้องตายแล้วเนี่ยเดินขึ้นซ้ายบนเดินขึ้นซ้ายบนซ้ายบนกลางซ้ายบนกลางเดินขึ้นมาซ้ายบนกลางเลยซ้ายบนกลางไหนคูแกนไหนคูแกนกันไป เออทำบอลต่อยทำบอลต่อยทำบอลต่อยไป ขึ้นมาบนขึ้นมาบนขึ้นเอ้ยเฮียกูลุกกระตุกแกะขึ้นบนขึ้นบนมาขึ้นบนมาโซนเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวปัดขวานะปัดขวาปัดขวาเดินปัดขวาเพื่อนเดินปัดขวายืนขวาหินขวาหินขวาหินเสกเสกเดินตามเราดงเนื้อเสกเสกที่เดินตามลงล่างหินล่างหินมาล่างหินมาเดินมาล่างหินล่างหินล่างหินเพื่อนล่างหิน ยืนทำบอลเหมือนเดิมปล่อยไปไล่ไปซ้ายหินเลยนะเดินไปซ้ายหินเดินไปซ้ายหิน เดินมาซ้ายหินเลยทำบอลไว้ทำบอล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 ขึ้นต่อยเลยขึ้นต่อยเสกขึ้นต่อยเสกต่อยต่อยเสกก่อนต่อยเสกก่อน เนี่ยข้างล่างเนี่ยลงไปบีบขวาเลยบีบขวาล่างไว้บีบล่างไว้เพื่อนบีบล่างไว้เออ หมดแล้วหมดแล้วยกเลยยกเลยยกเลยวิสาตายแล้วยกเลย พีอยู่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 ปีศาจตายพีอยู่พีอยู่
โดดโดด
เคลียร์หินให้หน่อยเพื่อนเคลียร์หินให้หน่อย เพื่อน ดงหลักดงหลักเอ้ยมีเสกอะไรเนี่ยต่อยดิ ไอ้ดงหลักออกมานี่มาออกมานี่เนี่ยมายืนนี่ยืนเตรียมเล่นตรงนี้เลย ถอนตัวมา ถอนตัวนะให้หน่อยบอลไปแล้วให้หน่อย ปีศาจอยู่ไหนวะตัวเมื่อกี้ เอาแล้วเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนบอลแลนบอลแลน3 2 1ต่อยต่อยทีนึงแล้วปัดขวามาต่อยทีนึงปัดขวามาเดินขวามาเลยเดินขวามาผมรับให้ยืนยืนยืน3 2 1ปัดซ้ายปัดซ้ายเร็วปัดซ้ายเร็วปัดซ้ายเร็วเดินซ้ายมาโซนไหนเข้าไปโซนไหนเข้าไปทำบอลเล่นเพื่อนทำบอลเล่นบอลแลนหน่อยเดินขึ้นซ้ายบนเดินขึ้นซ้ายบนเดินขึ้นซ้ายเดินขึ้นซ้ายเดินขึ้นซ้ายเดินมาบอลแลนไว้บอลแลนไว้บอลแลนไว้แจ็คนี่อย่างเดียวบอลแลนไว้เดินขึ้นบนเดินขึ้นบนพี่ต่อปั๊มเลือดหน่อยเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนปัดขวาเลยปัดขวาหินขวาหินเพื่อนขวาหินเดินขวาหินบอลแลนขวาหินหน่อยต่อยต่อยเสกกระโดดหน่อยเห็นป่ะต่อยเสกกระโดดหน่อยโอ้แลนได้หน่อยใครก็ได้แลนได้หน่อย
ไปใช้ไปใช้ก่อนไปใช้ก่อนไปใช้ก่อน
แลนได้แจ็คทีแลนได้แจ็คที
ไปหินเลย
แซนแซนหน่อยแซนก่อนแซนก่อนแซนก่อนตายหินแล้วแซนตายหินแล้วแซน
แซน
เออไอ้ตัวอยู่ซ้ายได้ปะรอไปด้วย
เด็กมันตายเด็กมันตายแล้ว
ตายไปลองเกียร์เข้าไปเกียร์เข้าไปเกียร์เข้าไปเกียร์ดิแต่แลนแล้วออกแต่แลนแล้วออกผมเอาแลนออกเอาเคลียร์พอหมดแล้วไหนออกไหนออกเลยไหนออกเลยเออเคลียร์หมดเลยที่เหลือออกไปเลยเออออกไปเลยไม่รอรอพี่อย่างเดียวรอพี่อย่างเดียวต่อยกูทิ้งต่อยกูทิ้งเอาเลยเออต่อยกูทิ้งแล้วออกแล้วพี่บนเห็นปะต่อยหน่อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไอ้มองตัวหนึ่งมองตัวหนึ่งออกมาออกมาออกมาอย่าเพิ่งโง่กัน
บาทได้บาท
เดี๋ยวเวลานิดเดียว
ออกมา
ตั้งใจ
กด refresh จอไว้ตี refresh จอเดี๋ยวเห็น
เอาเขาเยอะไปสามแล้วนะกินก็หมดไอ้เหี้ยมันเดินไปสามแล้วนะ
มันน่าจะเก็บถึงช่วงสุดท้ายอะแล้วว่าต่อยไปเจ็บตายเจ็บตายไอ้ต่อยขอบขาวได้ปะ
ใครวะมอง
มองต่อยข้ามได้ปะ
ต่อยขอบขาวไม่ต้องเอื้อมไปต่อย
สกิมกลับมาสกิมกลับมาสกิมกลับมาสกิม
โดนตาย
สกิมรัวสกิมรัวไว้สกิมรัวไว้มองซ้อนไว้เดี๋ยวใครแหลมซ้ายต่อยเลยเดี๋ยวใครแหลมซ้ายต่อยใครแหลมซ้ายต่อยใครแหลมซ้ายต่อยไปปัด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 มาปัดมาปัดมาทำบอลทำบอลรอเลยเพื่อนทำบอลรอเลยนับสามนะสามนะ3 2 1มองขึ้นมองขึ้นมองขึ้นขึ้นมาทางขวาขึ้นมาไม่มีคนขึ้นมีตัวเดียวไอ้สัส
ใจเย็นไม่เป็นไรค่อยค่อยค่อย
มามาทำบอลไว้มันเดินออกแล้วมันเข้ามาเคลียร์
ไม่เวลาแล้วใจเย็น
กูได้วิกูได้วิ
กลับไปยืนที่เดิมมากลับไปยืนที่เดิมเฮ้ยบาดผมตายปะอ๋อไม่ตาย
ได้อะไรมั่งบอกหน่อยนะ
ใช่แล้วครับพี่
ได้วิไปตัว
ขอพี่นะครับ
ได้หัวโดด
เบสทางขวาที่
ขอบคุณครับ
ผมได้หัวโดดได้หัวโดด
เดี๋ยวผมจะเล่นไป
มันใกล้จะหมดเวลาแล้วเพื่อนผมรบกวนหน่อย5 นาทีสุดท้ายมองเข้ามาเล่นข้างในให้ผมหน่อยอาร์มดูให้หน่อยอาร์ม
สูงสูงสูง
ได้ไม่เป็นไรนะ
หัวโดดไปแล้วนะ
นายไม่ยืนลายนี้ได้ป่ะเพื่อนในไอ้เนี่ยไอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้า
โอเคไม่เป็นไรเล่นก่อนตัดไปก่อนตัดไปก่อนแท็กตัดก่อน
ค่อยๆขึ้นได้ใจเย็นค่อยๆใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
ค่อยๆ
เดี๋ยวปล่อยไหนอยู่นะไหนไม่ต้องขยับนะเว้ยไหนไม่ต้องขยับนะนับสามนะ3 2 1ขยับซ้ายต่อยทีนึงต่อยทีนึงแล้วขยับ
ปัดได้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 
ปัดมาเลยปัดซ้ายออกมาปัดซ้ายออกมาปัดซ้ายมายืนทำบอลไว้ยืนทำบอลทำบอลเลย
ปัดบอลที่จะต่อย
3 2 1ไปลงไปต่อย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 
ต่อยข้ามขับ
เฮ้ยลงมาต่อยลงมาต่อยเพื่อนมองของมาก่อนเลย
เออใจเย็นใจเย็นไม่ต้องลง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 
เพื่อนโอเค
มันโดดเข้าไปตรงนั้นโดดเข้าไปตรงนั้น
โดดด้วย
ไอ้สัตว์
ค่อยๆเล่นได้ค่อยๆเล่นได้ค่อยๆเล่นได้ใจเย็น
ขอเบียร์หน่อยขอเบียร์หน่อยขอเบียร์หน่อยขอบคุณครับบอกผมใจเย็นขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนๆด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยๆขึ้นเราไม่อยากเสียไงเพราะเขาเล่นเวลาแล้ว
หัวโดดเขาตายหัวโดดเขาตายไอ้เหี้ยหัวโดดหลุดไปแล้ว
เพื่อนทีนี้ถ้าโยกซ้ายแล้วทำบอลพยายามซ้อนตัวผมนะครับผม
หัวโดดตาย
ไอโน่โน่จะเรียกโน่บอกนะ
กูโดนตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไอเอ็มถ้าโน่จะเรียกเอ็มวิ่งไปหาไอโน่เลยนะไม่ต้องสนใจแกนะว่าเอ็มแกนะ
ได้วิได้วิตักโดนเลยนะ
ไอ้เหี้ยหัวโดดอยู่สองผมตายไม่เป็นไรซื้อเวลาได้ซื้อเวลาได้
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ต่อยลายขาวได้ป่ะต่อยลายขาวฟรีเอ้ยเสกมันตายสวยมาก
ไปหนึ่งไปหนึ่งต่อยใส่ข้างไหม
ใจเย็นค่อยๆขึ้นได้นะใจเย็น
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงตัดไปตัดไปไม่มีแรงไม่มีแรง
ไม่ต้องรีบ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 ขอบบนต่อยได้ป่ะขอบบน
โดนหลังบ้าน
ออกได้แล้วเว้ยติดสวยไม่น่าตายไม่น่าตายแล้วทำบอลไว้ทำบอลไว้
ต่อยได้ต่อยได้นะต่อยได้ต่อยได้ได้ป่ะ
ตาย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 
พี่หน้าพี่หน้าพี่หน้าต่อยดิต่อยดิต่อยดิ
ทำบอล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 รอทำบอลรอทำบอลรอ
รอใจเย็น
ตัวไหนแหลมต่อยเพื่อนตัวไหนแหลมต่อยตัวไหนแหลมต่อยตัวไหนแหลมต่อยเนี่ย
ตาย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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาซ้ายขึ้นมาซ้ายขึ้นมาซ้ายเพื่อนขึ้นมาซ้ายขึ้นมาซ้าย
เสกมันตายเสกมันตายไม่ต้องถอยแล้วไม่ต้องถอยแล้วไม่ต้องถอยแล้วยืนเลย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 
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วขอโทษขอโทษ
ออกเลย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 
อยู่
โยกดิโยกดิโยกทีนึง
มา ไปแล้วดงมันดงมันรีคอร์ดงมันเห็นป่ะลงไปบีบคูแกนคูแกนลงแกน
ไม่เป็นไรดึงเลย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 
ดึงดึงดึง
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้คูแกนลงไปคูแกนลงไปแกนคูแกนลงไปแกนที่เหลืออยู่บนหินอยู่บนหินทำบอลอยู่บนหินทำบอลแล้วต่อยซ้ายทำบอลต่อยซ้ายทำบอลต่อยซ้ายทำบอลต่อยซ้ายคูแกนไปซ้ายตัวปวดไปซ้ายตัวปวดไปซ้าย
มันไม่มีอะไรเพื่อนใจเย็น
ฟิวมาฟิวขึ้นมา
ไม่มีอะไรเพื่อนซ้ายเพื่อนไปซ้ายก่อนเพื่อนไปซ้ายผมก่อนเพื่อนเดินไปซ้ายผมก่อนขอร้องเลยเดินเดินไปต่อยซ้ายเอออะไรไปแตกนะ บีบไปบีบซ้ายไปเพื่อนบีบซ้ายไปมองหลังมองหลังเดินเพื่อนมองหลังเดินมองหลังเดินขึ้นเออเดินขึ้นต่อยเดินขึ้นต่อยอย่างเดียวต่อยต่อยต่อยบนหิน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 คู่กันไปกันบนหินคู่กันไปกันบนหิน
ดาเมจไม่ขยับนะคัดไหนก่อนดิคัดไหนก่อน
ยกให้หน่อยเพื่อนยกให้หน่อยขอบคุณมากยกหน่อยยกหน่อยเออยกคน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 
ผมจับเปลวเสกแล้วไม่เป็นไรต่อยดิต่อยเสก
แกไปแกไปแกไปทำบอลต่อยไปเรื่อยๆในตรงนี้แล้วในตรงนี้แล้ว
บาดไอ้โดงเอาแลนออกเลยปิดแลนปิดแลนสวยสวยสวย
ด้านนอกด้านนอกด้านนอก
ได้ครูตัว
จับบาดมันให้บาดมันไปจับบาดได้ต่อย
มอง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 บีบิงบีบิงกดทงเลยบีบิงกดทงเขาต่อยหมดเลยมองบีบิงกดทงเลยเพื่อน
ดึงไปแล้วนี่ใช่ปะ
เขาดึงแล้วเขาดึงแล้วเขาดึงแล้วบีบิงกดทงเลยเลยเขาเข้าแล้วมามองมองกลับมาเพื่อนมองกลับมาเขาเข้าแล้ว
มันจะบอมอย่างเดียว
กระโดดไปแล้วนะกระโดดไปแล้ว
น้องตาม
เดินไปเรื่อยปัดซ้ายปัดซ้ายเดินปัดซ้ายซ้ายมาก่อนซ้ายมาก่อนซ้ายมาก่อนเดินซ้ายมายืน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 รออยู่รอแล้วอยู่รอแล้วดอนไม่หน่อยขึ้นมา